เราจะทำยังไงดีถึงจะเข้าใจธรรมชาติของลูกหลานเราได้อย่างลึกซึ้ง เพื่อได้สนับสนุนพวกเขาได้ถูกทางจริง ๆ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เขาก็ได้นำเสนอแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ Scanning.
BrainTen สแกน
เคยสงสัยกันไหมครับว่า เราจะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กๆ ได้ยังไง วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งครับ สามารถค้นพบพรสวรรค์ของเด็กได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ผ่านลายนิ้วมือของพวกเขานี่แหละครับ นี่เป็นคำถามใหญ่เลยนะครับ ที่เชื่อว่าผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านก็คงเคยเจอ เราจะทำยังไงดีถึงจะเข้าใจธรรมชาติของลูกหลานเราได้อย่างลึกซึ้ง เพื่อได้สนับสนุนพวกเขาได้ถูกทางจริง ๆ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เขาก็ได้นำเสนอแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ตามข้อมูลที่นำมาเสนอในวันนี้เนี่ย เขาเน้นย้ำมากๆเลยนะครับว่า ช่วงปฐมวัย หรือว่าวัยก่อนเข้าเรียนเนี่ย ถือเป็นช่วงเวลาทองเลยครับ เพราะเป็นช่วงที่สมองของเด็กๆ จะเหมือนฟองน้ำเลย คือพร้อมเรียนรู้และดูดซับทุกอย่างได้เป็นพิเศษ การทำความเข้าใจธรรมชาติของเด็กในช่วงเวลานี้เลยถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ได้ยังไงล่ะ แหล่งข้อมูลชุดนี้ เขาก็ได้นำเสนอแนวทางที่พวกเขาเชื่อว่า จะช่วยให้เราค้นพบพรสวรรค์ที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ ในตัวเด็กได้ครับ เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการวิเคราะห์พรสวรรค์จากลายนิ้วมือ 10 นิ้วครับ ในเอกสารนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นวิธีที่จะช่วยให้เข้าใจธรรมชาติของเด็กได้ดีขึ้นเยอะเลย เพื่อที่จะได้วางแผนพัฒนาศักยภาพของเขาได้ตรงจุดมากขึ้นครับ ประโยคนี้สะท้อนแนวคิดหลักของแหล่งข้อมูลนี้ได้ดีมากเลยนะครับ คือเขาเน้นย้ำถึงสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่า เป็นความสำคัญของการเริ่มต้นทำความเข้าใจศักยภาพของเด็กให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อวางรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตของเขาครับ เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า แล้วการวิเคราะห์ที่ว่าเนี่ยมันอ้างว่าสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกอะไรกับเราได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ คำถามก็น่าสนใจมากครับ คือพอสแกนไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกอะไรเกี่ยวกับตัวเด็กได้บ้าง เรามาดูรายละเอียดที่ทางแหล่งข้อมูลเขาให้ไว้กันดีกว่าครับ ตามข้อมูลที่นำมาเสนอนะครับ การวิเคราะห์นี้เนี่ยอ้างว่าสามารถระบุศักยภาพที่มีมาแต่กำเนิดได้ใน 5 ด้านหลักๆ เลยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของกระบวนการคิด การรับรู้ผ่านการฟัง การเคลื่อนไหวของร่างกาย รูปแบบการเรียนรู้ไปจนถึงการมองเห็นเลยค่ะ นอกจากเรื่องศักยภาพในด้านต่างๆ แล้วนะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เลยที่การวิเคราะห์นี้กล่าวอ้างก็คือ มันสามารถระบุสไตล์การเรียนรู้ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเด็กแต่ละคนได้ด้วยทำให้เราเข้าใจว่าเด็กคนนี้ซึมซับข้อมูลได้ดีที่สุดด้วยวิธีไหนกันแน่ ตามแนวทางนี้นะครับ รูปแบบการเรียนรู้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ อย่างที่เห็นเลยค่ะ คือ 1. เรียนรู้ได้ดีผ่านการฟัง 2. เรียนรู้ได้ดีผ่านการมองเห็น หรือ 3. ต้องเรียนรู้ผ่านการลงมือทำด้วยตัวเอง ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกเหนือจากรูปแบบการเรียนรู้แล้วการวิเคราะห์นี้ยังอ้างว่า สามารถค้นหาแนวโน้มของพรสวรรค์ในด้านอื่น ๆ ได้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ หรือแม้กระทั่งด้านวิทยาศาสตร์เลยครับ พอเราได้เห็นข้อมูลที่ถูกกล่าวอ้างเหล่านี้แล้ว ประเด็นสำคัญต่อมาก็คือ แล้วครอบครัวล่ะ จะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้บ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่แหล่งข้อมูลระบุไว้นะครับ แหล่งข้อมูลได้สรุปประโยชน์ที่พวกเขาเชื่อว่าจะเกิดขึ้นไว้ 4 ข้อหลักๆ เลยครับ ก็คือเริ่มจากการได้ค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ จากนั้นก็นำไปสู่การวางแผนส่งเสริมศักยภาพที่เหมาะสม ซึ่งเขาก็อ้างว่ามันจะช่วยลดความกดดันต่างๆ แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีสำหรับอนาคตของเด็กด้วยครับ ประเด็นหนึ่งที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมากเป็นพิเศษเลยก็คือ เรื่องการลดความกดดันนี่แหละครับ เขาบอกว่าเมื่อผู้ปกครองเข้าใจธรรมชาติของลูกมากขึ้นเนี่ย ก็จะไม่เกิดการเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือว่าไปบังคับให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเขา ซึ่งจะทำให้การเลี้ยงดูเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ ประโยคนี้ก็เหมือนเป็นบทสรุปของแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยนะครับ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าการจะปูพื้นฐานไปสู่ความสำเร็จเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากการทำความรู้จักตัวตนของเด็กคนนั้นอย่างแท้จริงซะก่อน และนี่ก็คือใจความสำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะสื่อสารออกมานะครับ นั่นก็คือแนวคิดที่ว่าการทำความเข้าใจและสนับสนุนเด็กตั้งแต่วันนี้ คือการกำหนดเส้นทางในอนาคตของเขา เพื่อให้ทุกก้าวที่เขาเติบโตขึ้นไปเนี่ย เป็นก้าวที่อยู่บนเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า จากแนวคิดทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันไป เส้นทางสู่ความสำเร็จของเด็กคนหนึ่งเนี่ย มันถูกกำหนดไว้ด้วยพรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าแท้จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อมมากกว่ากัน ขอบคุณที่ติดตามการนำเสนอในวันนี้นะครับ
BrainTen Scan ผู้เชี่ยวชาญในการค้นพบพรสวรรค์ผ่านลายนิ้วมือ
BrainTen Scan map your brain best.